ครูบา
ครับ ผมแบบซื้อน้ำซื้อมาโอ้ลืมไม่
มันแปดห้าห้าแปดนั่นแล้วแต่เขาสิซื้อไว้ดอก ผู้ใดสิซื้อ
ท่านผู้ชมนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดถ้ำผีหลอกนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะ
เพราะว่า นี่
เอ่อเดินทางมาก็ อยู่ที่ เนี่ยเอ็ดก็ลืมอีกเลยล่ะ
ว่านี่บอกมากโอ้ เอาผู้ใดเขาเบิ่งมันนี่
บ้านโนนค้อตำบลนาทัน
คือไว้คือถือรถ
ตำบลนาทันนะคะ
จ้ะ
อำเภอคำม่วง
ถ้าไทยบ้านโนนค้อนี่เบิ่งอำเภอคำม่วงเบิ่งนี่บ่
จังหวัด กาฬสินธุ์
ถ้าอำเภอคำม่วงเบิ่งว่าครูบาออกเลขสามตัวนี่มื้อเช้าเขาถามอยู่เลขสามตัวนี่ครูบาว่าสิออกมื้ออื่นครูบาบอก
ค่ะ ก็ถามบอกค่ะ ก็เจ้าถามบอกค่ะครูบา
แม่นครูบาให้แต่เลขสองตัวเลขสามตัวครูบายังบ่ทันได้ให้เลย
อืม เลขสามตัวนะคะ ที่ครูบาฝันล่าสุดจะได้หนึ่งหกศูนย์ ย้ำหนึ่งหกศูนย์ เท่านั้นเนาะค่ะครูบาเนาะ
วันนี้ก็เจ้าเราว่าครูบาได้ว่ามื้ออื่นจังสิออกให้
เอฟซีเชื่ออะไรครูบาเพิ่นอยากให้เรียกครูบาเขาเพิ่นอยากมาสั่งสั่งนี่ซอยเพิ่นว่าเพิ่นว่าครูบาอยู่กันดาร เอฟซีเชื่อเชื่อ
โอ้ยลูกศิษย์เก่าครูบานี่ก็เจ้าเพราะแม่นเราบ่ว่าเลขใหญ่ครูบาว่าสิโทรบอกที่เจ้าซื้อเลขลาวเลย
ครับ
ค่ะครูบา
ตอนยามาบอกเด็กไงเด้อมันสิบอกครับ
เออเราว่าเป็นเลขใหญ่เด้อเราว่า
ในความฝันเนาะค่ะเนาะ
ฝันฮอดยามมื้อเช้าได้ฝันกลางคืนแล้วก็มาฝันยามมื้อเช้าอีกได้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
แสดงว่าย่ำสองรอบ
ค่ะ
แม่นมื้อเดียวนี่แหละ
ว้าด
ย่ำหนักย่ำหนาแม่นบ่ค่ะมาตั้งสองรอบเนาะค่ะเนาะ
ยาเพิ่นอยากให้โศก
ครูบาก็ลุกตีสองเนาะเราก็บอกเราก็บอกแล้วครูบาก็ลุกลุกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ค่ะ ค่ะ
ครูบาไปบิณฑบาตมาครูบา คนเมื่อหมดครูบาก็เลยจำวัดไหม
ค่ะครูบา
แล้วก็บอกแล้วครูบาก็ลุกมานั่งโอ้ แม่นความลาวแล้วนี่
แม่นความยาสาธุเด้อยาเด้อ
แม่นความยาเนี่ยคือเพิ่นให้สามตัวเท่านั้นพี่น้อง
ผู้ใดผู้ใดเขาเบิ่งนี่ก็ถือรวดว่ะ
หนึ่งหกศูนย์
แม่นครูบาเว้าเลย
โอ้
โอ้ยผมก็มาสาธุอาจจะให้ เอฟซีเบิ่งจักสองสามมื้อ
ในความฝันนี่คือเพิ่นฝันมาย่ำสองงวดที่ว่าให้ผู้ใดมาเบิ่งนี่ถือโลดก็คือหนึ่งหกศูนย์เนาะค่ะเนาะ
นี่ถ้ามันกลับก็สิศูนย์หกหนึ่งรูดมันนี่ก็ดีเลย
<laughs>
อันนี้
เอา
โอ้ยขั้นดำผมอยู่ขั้นดำผมแปดห้า
เลขทะเบียนรถขึ้นมาเห็นบ่
เอาครูบาก็บอกอยู่ได้ให้ซื้อ
ครับเนี่ยครูบาบอกโอ้ยมุตการเนี่ยคือใดห้องไห้ยังขึ้น
ซื้อแล้วแม่งฝันว่ารถไปส้นก็ซื้อรถ
ครับ
รถอันนี้ขึ้นมาตั้งงวดนี่ได้รถงวดเลขเนาะ
ครับ
นี่ถ้ามันกลับมันสิออกตัวนี้กัน
ครูบารับน้ำไหมครับ
บ่แม่นครูบาเว้าเด้ ถ้ามันกลับมันก็สิออกศูนย์หกหนึ่งเลยสิเจ้าเชื่อได้เชื่อครูบานี่เดี๋ยวเต็ม
ครับ ครับ
กราบลาครูบาก่อนพี่น้องบ้านนี่
สาธุ
นะคะ
สุเจ้า ผู้ใดเขาเบิ่งคือถือเพิ่นยังเว้าซื้ออยู่ในหัน
ผู้ใดเขาเบิ่งคือถือแม่นบ่ค่ะ
อืม ครูบาบอกครับ
อุ้ยครูบาสิบอกเด้อหน่อยเด้อเราสิมาบอกเลขใหญ่นี่
เขาจะได้ก็เขาครูบาน้อยแม่นบ่ที่เพิ่นสิมาบอก
เราบ่ค่อยมาบอกเลขครูบาดิ
ค่ะ
นานๆเราจึงสิมาบอกมีแต่ผู้ชายเด้อมาบอกส่วนมาก
อืม ค่ะ
อันนี้เราย่างมาบอกเลยเนาะ
ค่ะ
ย่างมาครูบาเราเอาเรามาหยังวะ
ค่ะ
เราก็บอกเลยว่าหนึ่งหกศูนย์เด้อว่าซั่นว่ามันสิออกเลขใหญ่เด้เราว่าจังซี่แหม
ค่ะ
รู้จักฮอดเด็กไงเนาะยาก็ดี
แม่น เราก็บอกว่าเลขรัฐบาลคือเฮาเนาะเราก็ว่าเลขไงครูบาก็เลยโอ้หัวขึ้นมามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นั่งขึ้นวันนี้ไปบิณฑบาตกลับมาคนเมื่อหมดครูบาก็เลยคือมื้อเช้านี่แหละเขาเมื่อหมดเขาฟ้าไปงานศพงานศพเนาะครูบาก็เลย
ครับ
ล้างบาตรล้างหยังครูบาก็เลยเป็นนอนดิ่นไหมเจ๊ตัง
ค่ะ
เสลือบรับลงแล้วก็บอกอีกไหม
ค่ะ
นี่มาฝันเมื่อคืนวานนี่ที่ครูบาว่าไปงานศพเงินเงินที่พระเจ้าใส่ปากคนตายนะเงินเหรียญสิบวันนี้เพิ่นเขียนเลขหนึ่งใส่ครูบาว่าโอ้เลขนี่บ่เป็นหนึ่งเก้าศูนย์เป็นหนึ่งหกศูนย์คือเราบอกกันดีแล้วครูบาเคย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ย่างไปอีกพระเจ้าเอานกให้นกนะลกขนมันเลยเขาใส่กระยังคล้ายๆกับถังนี่สิแหละเป็นกระยังบ้านห้องห้องกระยังเนาะครูบานับเบิ่งแล้วมีนกหกตัวมีนกเข้าตัวหนึ่งอยู่หั่น
ค่ะ
นั่นหกหนึ่ง
ค่ะ
ครูบาเลยว่าโอ้หนึ่งหกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ย่างย่างกลับหัวคือเก้าศูนย์ครูบาก็ว่า
ค่ะ หนึ่งหกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
อย่าลืมนะ
ครับ
สุเจ้าก็เขียนลงหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์มันเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่แล้ว
เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นเลขหางเดียวไหม
ค่ะ
ครูบาประกันออกเจตังประกันโอ้ครูบาเพียรเอาเลขแต่เด้องวดนี้งวดเมื่อกี้มันลุยเต็มหนึ่ง
ค่ะ ลุยแต้มหนึ่ง เอฟ ซี ก็เสียดายว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ
แต่เก้าครูบาเอาเลขนี่เขาว่าสิมาเมื่อเอื้อนนี่พ่อลูกศิษย์ครูบานี่เจ้าถามเขาเบิ่งรถประเทศไทยบ้างไหนครูบาสิบ่ได้ไปเหยียบอยู่นี่บ้างได้คิดคิดของขวงนะเขาพาครูบาไปเอาหมดเลยนี่หลังปีใหม่นี่นี่ปีใหม่แล้วครูบาสิเดินสายเลยนี่
ครับ ครับ
อืม
เดินสายคำได้เดินสายแล้วครับไปเอาใส่คือบ่เคยพลาดนะ
ครับ
แล้วครูบาก็บ่ได้ไปสวดไปหยังพร้อมเด้ขอให้ว่านั่นพูดดี
ย่างไปเอาในเห็นนี่ได้เลย
บางทีเพิ่นก็มาบอกมันคือว่างนั่นก็เจ้าไปขอจังซี่เขาเคยเลี้ยงอีหยังซุ่มขอมาแต่เก่านี่
ครับ
เฮาก็เลี้ยงคือเขาเลยครูบานอนเอาภายในสามสิบนาทีหรือเผลอๆบ่ฮอดเพิ่นสิมาบอกเลย
มันก็สิบเลยบ่ครับ
เออคือถึงเปี้ยโลดนี่ครูบาเว้าแล้วถ้าอ่อนหลังปีใหม่นี่แม่นอยู่นี่เพิ่นบอกครูบาก็ยังสิไปหาทางอื่นมาใส่นะแหม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าครูบาก็เฮ็ดคือครูบาน่ะมันเอาเลขอยู่แล้วนะแหมมันอยู่ได้นำเลขได้สร้างใส่กันได้สร้างนำเลข
ค่ะ
ครับ
ครูบาบ่เคยไปขอพระป้าคันถินผู้ใดเด้
ครับ
ค่ะ
เขาเสียดมาให้ครูบาก็บ่เอามันยุ่งยากครูบาว่า
ค่ะ
ครูบาก็เอาแต่นำเลขนะ
เขาจะได้โชคได้หมานก็เขาจะได้เฮ็ดได้สร้างก็คือย้อนเลขเนาะค่ะเนาะ
แม่นครูบาเฮ็ดมาหลายวัดแล้วเด้ภาคเหนือภาคหยังครูบาก็สร้างมาวัดหลายวัดเลยเด้เมืองวาริชนี่ครูบาก็สร้างมาวัดนึงเลยเด้บ่แม่นครูบาเว้าเด้บ่มีหยังแล้วครูบาไปสร้างจนเป็นวัดเนี่ย
ค่ะ
ครูบาก็ได้นำเลขนี่นะ แต่ครูบามั่นใจแต่ว่าคือหลังปีใหม่ไปนี่ ว่าไงงวดวันที่สิบหกครูบาต้องออกหาพร้อมนะ
ครับ
เพราะว่าคำอยู่นี่เพิ่นให้เฮาก็หามันเลขมันก็มีบนมีล่างแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
สุเจ้ามั่นใจโลดคำมาหาครูบานะครูบาบ่โด่งบ่ดังดอกแต่ว่าครูบาสิออกไปเงียบๆครูบาบวชมานี่จักเท่าใดปีแล้วนี่จนลืมข่าวแล้ว
ครับ
ลูกศิษย์เคยติดตามครูบานี่บ่แม่นครูบาเว้า
ค่ะ
ถ้าบ่มีว่าคำว่าพลาดนะครับเพิ่นได้ไปเอานะ
ถ้าไปเอาบ่มีคำว่าพลาดเลยบ่ค่ะ
เขาเอาโลดเด้ แม่น คำแต่ว่าครูบาสิไปอยู่งวดนึงสิไปสองบ่อง ครับเพิ่นให้มาคือกันนะ คือโยนใส่โลด
ก็ฟันธงตัวนั้นเลยสิบ่ค่ะ
อืม ได้มาสองโตก็อย่าโยนเลยนะ
อืม
เปี้ยเลยอาจารย์ครูบา
ถ้าเพิ่นให้คือกันนี่โอ้ย
บ่พลาดแน่นอนนี่เนาะ
ครูบานั่น
ถ้าสองภูมิตรงกันบ่ครับ
แม่นถ้าตรงกันคือใส่เลยนะ บอกเพี้ย ครูบาไปมานี่บ่แม่นเว้ามีครูบามาอยู่นี่หรอกครูบาบ่ได้ไปไสตาบุญธรรมเลย
ครับ
ไปแต่แถวเฮานี่ ตะกี้เขามามนครูบาไปขอเป็นตัวเชียงใหม่ลำพูนลำปางครูบาไปมาหมดเลยเชียงหลอกเชียงรายนะ เขามามนไปขอเลขโดยตรงเลยนี่
น้ำปลา น้ำเขาบ่
ลองบอกกับเป็นศาลก็จังซี่ล่ะศาลแบบว่าเจ้าไปถิ่มไว้ได้หลายไหม
ครับ
ทางสามเพลงสิเนาะเขาจะเอาศาลบัดนี้มันเหี้ยนมันให้สิไหมมัน
ค่ะ
ครับ
หลอกมันหยังสิ
ต้องเอาหม้องเฮี้ยนอย่างเดียวแม่นบ่คะครูบา
ก็เจ้าก็ มาเอาไปไปไป สวดไปสวดปลดปล่อยเขาน่ะไหมบ่ให้มันให้มันบ่ให้มันเฮ็ดใส่คนน่ะนะบ่ให้มันหลอกมันคนหยังคนไหม
บ่ให้เฮี้ยนคันสิมาหลอกมาบอกให้มาบอกเลขสามตัวจั่งซี้เนาะ
บางทีครูบาก็ไปสวดเออสิเขาก็ให้ก็มีนะ
ครับ
ส่วนมากแถวกรุงเทพหลายนี่แถวอ้อมน้อยแถวสมุทรปราการหลายแบบนี้ โอ้ยแฮงเอาง่ายเลขกรุงเทพ
อืม เอาบ่ค่ะ
อะดี
ปกติบ่ค่อยมีเด้
โอ้ยครูบาไปขออยู่กรุงเทพ ไป ตะกี้ไปเรื่อย อันดับหนึ่งแล้วเลขครูบาจึงว่าครูบาพยายามสิบ่ออกเลขหลายโตนะ
ครับ
ครูบาสิจึงตามจริงเลขครูบาฝันครูบาสิเว้าสู่เจ้าฟังโลด เพิ่นให้มา สิบแปด มาก่อน บัดนี้มีขึ้นมาอีกสามตัวมี สามสี่สาม เลขสามตัวเด็กๆคู่กันมาขึ้นน้ำหลัง
ค่ะ
แต่ครูบาเสี่ยงเลขสามสี่สามเสี่ยงบ่มันบ่ฝัน
บ่เข้า
อืม
ครูบาเลยตัดไป
ครูบา อืม อันเลขแปดหนึ่งเนี่ยฝันฝันจะได้ไหม ก็บ่ได้เสี่ยงดอกนอนลงครูบาว่าเอ้ามันสิออกตัวใดนี่สองคู่นี่
ฝันต่องวด
ระหว่างเลขสองตัวกับเลขสามตัวนี่ ระหว่างสิบแปดกับสามสี่สามนี่
ค่ะ
ในมือเดียวกันนั่นแหละอันพร้อมกันนั่นแหละ
ค่ะ
บานี้เสี่ยงมันฝันเกี่ยวแต่สิบแปดนี่ไหม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจตื่นมาวันที่สิบเจ็ดยังบ่ซื้อเด้ อีกคืนหนึ่งก็ยังฝันเกี่ยวเลขสิบสิบแปดตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจให้ตะโนซื้อตื่นเช้ามา
ครับ
บาดนี้เลขสามสี่สามครูบาตัดไปเลยนะเพราะว่ามันบ่เกี่ยวไหมเท่าซุมื้อนี่ยังบ่ฝันเกี่ยวเลขสามสี่สามอยู่ก็เลยโอ้บ่เป็นมาแล้วว่ะ
ค่ะ
ครับ
จังมาฝันอันนี้ล่ะก่อนสิฝันอันนี้ครูบาสิเว้าให้ฟังเลยก่อนสิฝันอันนี้มันมาเข้าตาครูบาอีกเทื่อหนึ่งเด้แต่เข้าในตาครูบาเนี่ยมันขึ้นสี่เก้าศูนย์มาเลย
อืม
แดงจุดครึ่งเลยบ่เถอะเมื่อน่ะครูบาบ่ได้ไปบิณฑบาตสี่เก้าศูนย์เมื่อตาขึ้นเสียงเลขสี่เก้าศูนย์ก็นะว่า นอนหลับตาไปบ่ไปบิณฑบาตนี่ครูบาว่าครูบาก็เลยเสี่ยงบัดนี้ฝันว่าพระเจ้าเอาข้าวตกช่วยเขามาวางลงพระเจ้าแล้วเอาเข่าเอาเข่าเข่าซุกมันหนึ่งเข่าแล้วขวดลงปึ๊บเมินตาขึ้นโอ้เลขเก้าศูนย์หกศูนย์ครูบาเลยว่าจังซี่
ครับ
อืมก็เลยสิสรุปเป็นความฝันพร้อมนี่แหละเนาะค่ะเนาะหนึ่งหกศูนย์
บัดนี้ อยู่มาได้สองสามมื้อเราจะมาบอกวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่
ค่ะ
เรามาบอกเลยว่าเลขมันสิออกหนึ่งหกศูนย์ครูบาก็เลยคิดส่วนเลยโอ้พระเจ้ามามาเข้าตานี่เก้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์กับของเราตัวเดียวกันครูบาเว้านะ
หนึ่งหกศูนย์หรือหนึ่งเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมเป็นฝันย้ำโค้งสุดท้าย
บัดนี้ล่ะครูบาก็มามาเสี่ยงเท่าซุมื้อนี่บัดนี้ครูบาเว้าจังซี่เด้อครูบาว่ามื้ออื่นครูบาหยุดบิณฑบาตครูบาว่าสิเสี่ยงเอาไฟสุดท้ายคือมื้อเลงเลขหนึ่งหกศูนย์นี่
ค่ะ
มื้อมื้ออื่นครูบาบ่ได้ไปบิณฑบาตเห็นไหม
ค่ะ
ครูบาก็เข้าใจว่าสุเจ้าสิมามื้ออื่นถ้าแม่นครูบาเสี่ยงเขาปึ๊บครูบาสิโทรบอกสุเจ้าว่าให้มาแต่เช้าเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าครูบายังฝันเกี่ยวตัวนี้
ค่ะ
ครูบาสิย้ำเลยเห็นไหม
ค่ะ
แม่นคักของครูบาไทย
ขอโทษ แม่น
สาธุสาธุ
หลายรอบ
สาธ
แม่นเพุราะว่ามื้ออื่นครูบาบอกพระเจ้าเรียกว่าผู้ใดอยากได้เลขคือขึ้นไปเอาอยู่เทิงวัด
ครับ
ครูบาสิเอาจนมื้อสุดท้ายครูบาเคยเอาแบบมื้อสุดท้ายเลยนะไฟ